อันนี้คือเอาของไปเก็บส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะอะไรเพราะโรงแรมที่นี่ไม่มี ยืนบนรถลูก ไม่มีคนขนใช่ไหมลูก
วันนี้วันที่สอง ก็คือ กินข้าวสิบโมง ระหว่างเรากินข้าวเดี๋ยวเราเอาของ แล้วก็มีอะไรอีกอย่าง
ที่นี่ที่นี่ให้
ด้วย
feel เหมือน เหมือนไปแบบว่า
เกี๊ยวเช้า
ฮ่องกงยุโรปป่ะแล้วก็แบบเป็นเกสต์เฮาส์เล็กๆต้องขนของเอง
อืม ของกงห้าเยอะมาก
นี่แค่มานอนคืนเดียว
อันนี้คือตอนแรกไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวแล้วเนี่ยลงไปรอบหนึ่ง
แต่ลุงอะ
พี่ลงไปมารอบหนึ่งพี่บอกหนาว
ลุงไม่หนาว
ไม่เย็น แล้วนี่อะไรแดงๆ
อืม เย็นใช่ไหม นี่แหละคือวิถีแห่งการเวลาเราย้ายโรงแรม
ปลายหนาวกว่านี้
ใช่ จะเย็นเย็นกว่านี้อีกลูก วันที่สองเราเอาของมาเก็บที่รถแล้ว เราจะไปนอนปายสองคืนนะคะ
จริง
และเดี๋ยวคืนที่สี่เราจะกลับมานอนที่นี่ เห็นลุงบอกว่าจะเป็นห้องเดิมนะ จะเป็นห้องเดิม โอเคสำหรับเช้านี้อากาศเย็น เย็นต้องลงมาเอาเสื้อหนาวเลยนะ
อ่านไม่ออก
เดี๋ยวดูว่าที่ปายจะเย็นขนาดไหน เอาไปสิ
ลองไปแตะดู
ไอ้ไอ้นี่แอลกอฮอล์เนี่ย ไปนั่งตรงนี้เลย นั่งสระว่ายน้ำ เพราะอาหารอยู่ชั้นสองที่ลุงรู้เพราะว่าลุงเคยมาพักหลายทีแล้ว ราคาโอเค กับ ที่พักก็สะอาด
นั่งโต๊ะใหญ่เลยไหม
เต็นท์นอนได้ นั่งตรงนี้
นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะคะ ในการที่อากงนะคะ ให้หลานๆเป็นตากล้องส่วนตัวนะคะ ซึ่งตอนนี้โตใช้ได้แล้วนะคะ เรียบร้อยไหมครับ โอเคเขามาตามแล้วไปทานมื้อเช้าได้แล้วลูกปะ
เราไปกินข้าวก่อน
โอเค อันนี้ก็คือน้องก็ยังถ่ายอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนมานั่งในนี้นะลูกเนาะ ก็คืออันนี้เตรียมน้ำให้ครอบครัวอยู่ใช่ไหม
อาม่าเอาให้เย็น
อะไร
น้ำอ่ะ
น้ำเหรอ กดแค่ สามส่วนสี่แก้ว เลยครึ่งแก้วมาหน่อยนึงลูก อีก อีก โอเคพอแล้ว เออ นี่คือเจอของโปรดแล้วใช่ไหมอ่ะ วิธีเปิด วิธีเปิด เปิด โอเค ตอนนี้ ให้พี่เขาตักก่อน วาง อ่ะ หลบมา ให้พี่เขาตักก่อน อ่ะ โอเค อ่ะ ตักเลย อันนั้นของคุณอ่ะ เออ แล้วตักตักริมริมสิลูก เออ เดี๋ยว เราไม่ได้ใช้ช้อนนั้นลูก นี่ที่คีบไก่ อ่ะ ตักข้าวอีกหน่อย อ่ะ เอาข้าว เอาช้อนวาง โอเค เอาช้อนวาง อ่ะ ขยับตัวมา เอาที่คีบ คีบไก่ คีบไก่มา เออ โอเค พอไหมลูก อ่ะ เรียบร้อย อ้าว ถือจานตัวเอง เอาไป เอาไปวางก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาหยิบอย่างอื่น น้องใช้ส้อมครับ สองมือ อ่า จับสั้นๆ จับสั้นๆ เออ เพราะช้อนมันหนัก นี่ จับสั้นๆ ตอนนี้อยู่ที่ไหน วัดอะไร ก็คือเป็นตากล้องถ่ายรูปให้อากง
ก็คือ ทีแรกเราจะไปวัดสวนดอก แต่ที่ยูเทิร์นมันไกลมาก แล้วรถติดเลยเปลี่ยนแผนมาวัด
รถติด
เข้าไปไหว้พระแล้ว
วัดโล่งโมลี
มีน้ำมนต์ด้วยในนั้นอ่ะ
<laughs>
ลง โอ้อ่า เก่งนะลูกนะ โชคดีโชคดี
เอาไปต้องเอาไปเท
อ่าลูกจ๋าเสร็จลูกครับ
ตู้ตู้ไหนครับอาจารย์
เนี่ยเข้าขา
อ๋อนี่เหรอ
ด้านหน้าก่อนไปครับ
ตามลุงตามพี่ไป
เอาหกหกเลยเนี่ยหกเลยเนี่ย
เบาๆช้าๆ ไปลดโคนต้นไม้ใหญ่นะลูก ใช่ เอาใหญ่ๆ
น้อง
อ่ะ ป้าถือให้ก่อนใส่รองเท้า
รอน้องก่อน แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะวิ่งวิ่งขึ้นไปทาง แม่ฮ่องสอน ใช่
โอเค เรียบร้อยนะ ในการดูแมพ
ยาย สถานีต่อไป
ไป
เอสมา
ก็จะมี
อ่าไหนมีใครใครมั่งที่จะไม่อ้วกไหนขอดูหน่อยอาม่าไม่อ้วกแล้วใช่ไหม
อ่าอาม่าไม่อ้วก
นี่ไงอาม่าเคยอ้วก
จู จูเนียก็ไม่อ้วก
จูเนียร์อ้วกไหมลูก
ไม่อ้วกพูดสิตั้งเอาเสียง
ใช่จะอ้วก
อืม
ดีเนียก็ไม่อ้วก
เอออยากแก้เมา
ไม่แน่ใจนะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเราจะมาถ่ายอีกทีนึงตอนไปถึงนะโอเคนะทุกคน
อยากแก้เมาอยู่ เก็บหลักฐานไว้นะ แต่ป้าเอายาแก้เมามาวางไว้ตรงนี้เลย
โอเคโอเคค่ะ
อิ่มวันนี้
ก็คือ
ก็คือ
ตอนนี้นะคะมี มีจะไปแวะวัดพระนอนขอนตาล
ฟังสิฟังไกด์
ใช่ไหมคะ
ใช่
ฟังทัวร์เขาพูดจะไปแยกตรงไหน
ทีแรกเราจะไปกินข้าวเที่ยงที่แม่แตง
ที่ม่อนม่อนละมิง
แต่ว่าเพิ่งเก้าโมงกว่า
ใช่ทีนี้เรา
ลุงดู จี พี เอส ผิดทีแรกคิดว่าสองชั่วโมง
เราสายมูไงเราก็เลยจะไปตามหาสายสิญจน์นะคะ
ก็เลย จะไปต่ออายุสายสิญจน์
สาย เป็นไปต่ออายุนะคะ
ล่าสุดเพิ่งได้มาเมื่อเดือน
ใช่อันนี้
เดือนสองเดือนที่แล้ว
อันนี้เราก็คือจะไปไปไหว้กัน
ก็วัดนี้เหมือนกันเหรอ
แล้วก็
ได้ที่เดียวกันเหรอ
จะไปเอาสายสิญจน์ให้หลาน
วัดนี้
ก็คือเราจะไปทำบุญ
ครับ
สร้างโรงพยาบาล
ใช่ พระอาจารย์เขา
ระดมทุน
กำลังระดมทุนสร้างโรงพยาบาล ศูนย์มะเร็ง
ศูนย์มะเร็งทีนี้เราก็เลย
อ่ะ อนุโมทนา
เราก็เลยจะทำบุญใหญ่กันนะลูกสาธุกันนะ
อันนี้ด้วยของอาม่า
อ่ะไปไปไป อ่ะ
เมื่อกี้หลังจากเราไปทำบุญ เอ่อ สร้างโรงพยาบาลร่วมหลวงพ่อสร้างโรงพยาบาล
โรงพยาบาลศูนย์มะเร็ง
ที่วัด ใช่เราก็ได้สายสิญจน์มาคนละอัน
เนี่ยสายสิญจน์นี่จะเข้ากับเสื้อมาก
ส่วนลุงเนี่ยเคยได้แล้วมาต่ออายุ เอ็กซ์ เท็น แล้วก็ จริงๆวัดนี้เราคิดว่าจะขากลับถ้ามีเวลาเราจะแวะแต่เนื่องจากเรามาถึง
อืม
ใกล้แม่แตงเร็วมากเราก็เลยแวะเลย แล้วก็
ขอดัน
ทีแรกเราคิดว่าเราจะไปกินข้าวที่ร้านม่อนละมิงใช่ไหม
หมด
อืม
ทีนี้เวลาก็เหลืออีก
อ้าว
เราเวลาดี
เราก็เลย เราก็เลยจะเปลี่ยนแผนอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปกินเอ่อน้ำกับข้าวที่
นะ
ไอ
แอร์ไดมอนด์
แอร์ไดมอนด์อะไรที่มันเป็น เอ่อเครื่องบินอะ
อืม
ที่เป็นเครื่องบินอยู่ตรงแยกแม่มาลัยเลย เออใช่จากเดิมที่เราจะ กลับจากปายเราจะ
จะแวะ
มาแวะ วันนี้พอมีเวลาเราก็เลย เปลี่ยนแผนแวะเลย
เวลาเราดี
เวลาที่เราทำ Roadtrip ก็อย่างเงี้ยมันก็จะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
มีความยืดหยุ่นปรับเปลี่ยนแผนได้
ตามสถานการณ์ ของเวลาที่เอื้อ ซึ่งรถไม่ติดเมื่อเช้าเราก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเร็วมาก แบบไม่เหนื่อย
โอเค ไปเจอกันที่
แอร์ไดมอนด์
แอร์ไดมอนด์
เดี๋ยวถอยไปมาก
ตั๋วไป
ตัวคนไทย
ของเนี่ยไม่มี เดี๋ยวให้ป้าจ่ายตังค์ ให้เสร็จเสร็จ
พี่ดูนี่
หันหน้ามา โอเคอันนี้เรามาห้องกัปตันนะครับ ไปยังไปหาโต๊ะ
อันนี้เขา อันนี้เครื่องจริงเหรอ พี่เขาว่าอะไร
เคยจริงใช่ เครื่องจริงอะเพียงแต่เขาก็ถอด
พี่เขาว่า
บางอันออก
ไม่ให้ขึ้นไปนั่ง
ที่มันปลดระวาง
ไม่ให้ขึ้นไปนั่งอะไร ขึ้นขึ้นขึ้นเขาไม่ให้ขึ้นไปนั่งเลยนะ เดี๋ยว
ไปเลือกที่นั่ง
ห้องกัปตันเยอะเลยอ่ะ
ถ่ายรูปกันเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยไป
ไอ้ที่ป้าให้ถือไว้อยู่ไหน
โอ้ยเครื่องยนต์
ผู้โดยสาร ผู้โดยสารคือกระจัดกระจายมาก
แล้วแต่ความพอใจ
ฮะผู้โดยสารทำไมนั่งกระจัดกระจายอย่างนี้ ฮะ งง
นั่งกระจัดกระจายหรอ
ฮะ
ที่เดียวกันได้แหละ
ผู้โดยสารนั่งกระจัดกระจายมาก
อะไรนักบินคู่
ไปละ เดี๋ยวมา เนี่ยป้าที่เก็บล้ออ่ะ
อืม โอเค อันนี้ Airbus เอ อะไรนะ
นี่สามสามศูนย์เนี่ย
โอเค ห้องกัปตันเลยใช่ไหมอันนี้ อืม
กินข้าว กินข้าว ไม่เปิดยังไง กินเสร็จแล้ว กล้องแหละ
ตอนนี้นะคะ อยู่
ได้ตะกล้อง
ทางขึ้น
อยู่
ทาง
ได้ตะกล้องเป็น
ปั๊ม
ขึ้น
ป้าละ หู
ปาย
หูหวก
นะคะนี่คือการเตรียมพร้อมนะคะ
เสร็จละ
เลิกที่เราไป
อ่ะ
เสร็จละ
แม่ฮ่องสอนที่จะข้ามไปฝั่งนู้นมันก็ขึ้นทางนี้ใช่ไหม
แมส
ขึ้นได้สองทางขึ้นจากแม่ฮ่องสอนก็ขึ้นจากเชียงใหม่
เออจากเชียงใหม่
โอเค
ถ้าขึ้นจากแม่ฮ่องสอนมาเชียงใหม่ก็หนึ่งพันกว่าโค้ง
เดี๋ยวไปดูกัน
แต่ถ้าเกิดว่า
อยากขึ้นอ่ะอยากเอาหนึ่งพันกว่าโค้งอ่ะ
มาทางไหนโค้ง
เอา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 เจ็ดร้อยก่อน
น้อยหน่อย ตรงไหนโค้งน้อย
เดี๋ยวไปดูกันว่าหมูหรือ
แล้วเดี๋ยวขากลับพันนะ
เท่ากัน
จ่า
โอเคตอนนี้เราก็ ขึ้นเขามาสักระยะหนึ่งแล้วนี่เพิ่งแบบต้นๆยังไม่ได้ขึ้นหมดสุดยอด
ใส่เกียร์ไหม
วัดศรีมงคลธรรม
ซ้ายซ้ายขวาขวา
ที่วัดศรีมงคลธรรม
ซ้ายซ้ายขวาขวา
แต่เราก็เจอโค้งหักศอกไปอยู่นะ
ขึ้น
เยอะ
สองโค้ง
เกียรติช่วยบรรยายหน่อย
โอ้โหลง
โอ้โห
เกียร์เลย
อืม อ่ะเห็นไหมเวลาที่เรา
ก็ smooth ขึ้น
ที่เราขับรถเกียร์ไอเนี่ยมันก็จะ smooth ขึ้นเห็นปะ
หือ
อันนี้แสดงว่าเราอ่ะเนี่ยคอยนับอย่างเงี้ยลงอย่างเงี้ยลงอาจจะลงลูกที่หนึ่ง
ใหม่ได้ไง
ใช่ปะ
เอาไว้อย่างนี้
อาจจะลงลูกที่หนึ่ง ก็
อุ้ยลุงเกียร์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 
เก็บไปเก็บมาเก็บใส่ปาก เก็บไปเก็บมาก็เก็บไว้ในท้อง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อันนี้ก็หักศอก
เทลงเยอะกว่านี้เท
โอ้ย
หลับ
หลับไปแล้วเหรอ
<laughs> ต้องไม่ได้ยินเสียงต้องหลับ
อันนี้คือซีเนียร์เขากำลังชื่นชมธรรมชาติอยู่นะคะ
โอ้
โดยการเปิดกระจกรับลมหนาวนะเย็น
โม้ไปโม้มาหลับ
เย็นจริง
โอ้โห
<laughs> โอ้โห เอาหูเอาหือ
วางยาดมก่อนถือไม่ได้แล้วก็เกาะเขา
เกาะเป็นรถเมล์เลย
แล้วเดี๋ยวค่อยบอก
หักศอก
รถข้างหน้า
เราแซงเราแซงแทบไม่ได้เลย
แต่ก็ขับช้าๆแบบนี้ก็ดีแล้ว
ใช่ ช้าๆอย่างเงี้ย ปลอดภัย
แต่ผู้ชาย
อ้าว
จริงๆอ่ะมีแต่ของผู้หญิงมีแต่ของผู้ชายเหรอ
นี่ของผู้หญิงอ่ะเออเดี๋ยวเรามาถึง
มีไหม
ถ่ายคลิปอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเชือกผูกรองเท้า
เลยมาเกินครึ่งทางแล้วก็จะมีห้องน้ำให้แวะเป็นจุดตรวจ จุดตรวจของตำรวจเขา โอเคครับ
เขาบอกว่า อ่าอีกสามสิบกิโล จะถึงแล้ว
ก็ไม่นาน
จะถึง
สามสิบสองกิโล
แสดงว่าตอนนี้เราเราเดินทางมาเนี่ยเกินครึ่งทางมาครึ่งหนึ่งแล้ว
ใช่
อีกห้าสิบสาม
โอเค เยี่ยมมีใครมีอาการอะไรไหมไม่มีนะ
โอเคเฮ้ย
โอ้ น้องไอ
ลุงก็จะค่อยๆขับไป
โอเคเพราะลุงจะค่อยๆขับไม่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 เร็วไม่รีบ
ทำไมยังไม่เห็นแม่ฮ่องสอนเลย นี่เปิดกระจกไปด้วย
โอเค
ไม่เร็วเหรอ
เนี่ยเราอยู่แหละแม่ฮ่องสอนแล้วอะ
เนี่ยครับ
โอเค ตอนนี้
เอ๊ ตอนนี้เราก็
มาถึง
ลงมาจากเขาเป็นที่เรียบร้อยก็ถึงอำเภอ
แต่ตอนนี้ก็ยังขึ้นอยู่นิดหน่อยอ่ะ
อำเภอปายอันนี้ไม่เรียกว่า
อ่าใช่
กำลังลงเขาเรียกกำลังลง
ขึ้นแล้ว
เราเดินทางมาถึงอำเภอปายเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าที่พักก่อนเนาะ
ไปแล้ว
เมื่อกี้ตอนแรกจะแวะ สะพานประวัติศาสตร์ปายแต่พอดีก็คือมีคนนะแต่เราอยากได้แบบไม่มีคนเลยเดี๋ยวเรามากันตอนเช้าเพราะว่าเราจะค้างที่นี่
แล้วรู้เหรอว่า ตรงนี้
เนาะ
ตอนเช้าเนี่ยคือก่อนก่อนกลับเชียงใหม่เราต้องกลับทางนี้ใช่ไหมเราก็แวะ
อ่า อ่าใช่ เมื่อกี้อาม่าถามว่ารู้เหรอว่าบนสะพานมีคนไหมเห็นไหมเมื่อกี้
โอ้ก็เห็นอยู่
อ่าใช่เรามองเห็นเพราะมันอยู่ริมถนนเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปเข้าที่พักก่อนใช่ไหมคะลุง
โอ้
ใช่ใช่
กอกแลน
โอเคเดี๋ยวเราเข้าที่พักกันก่อนเนาะชื่อที่พักว่าอะไรนะอ๋อนี่ไง
นี่ไง
Reverie สยาม
เห็นแล้ว ห้าร้อยเมตรถึงแล้ว
ถามทำไม
ฮะ
จะได้ปลอดภัย
จริงเหรอ
เออ Reverie เมื่อกี้มันเขียน Reverie River
ห้าร้อยเมตรถึงแล้ว
เออ
โอ้โอ้
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราดูทางเข้าที่พักก่อนนะ ก็คือ
โอเค ตรง
ถนน
ตรง
นี้หรอ
เข้าที่พักแล้วเนาะ
เดี๋ยวพอมันมีแยกอะลุงเลี้ยวขวา
เนี่ย
แล้วก็ถึงแล้ว
รอรู้ด้วย
อืม อืมฝั่งนี้
เขาแนะนำขวา
อืม
แล้วก็เดี๋ยวไป
อ่านี่เจอป้ายละ
ซ้ายหน้า
Reverie สยาม
โอเค
เออที่พัก ที่พักชื่ออะไรนะ
Reverie สยาม
ลิเวอรี่สยาม
เบอรี่
ข้างหน้าเลี้ยวซ้าย
นี่คือพีระดลจะเป็นคนไปเช็คอินให้ใช่ไหมครับ
ก็มันร่วงอ่ะ
อ่ะชมพู่
ผู้ ชมพู่
เอาไปเดินตามพี่เขามา
โอ้ยมีปลาด้วยนะนะเป็นปลา ไหนเต็มเลย
อืม
ปลากราฟ ปลากราฟ
โอเคตอนนี้มาถึง
เวลาจะเล่นน้ำตกก็เปลี่ยนชุดว่ายน้ำไปเลย
ตอนนี้มาถึงโรงแรมแล้ว เดี๋ยว
น้ำตก
เราเอาของ
น้ำตกเสร็จก็
แล้วเดี๋ยวเย็นนี้จองโต๊ะกินข้าวที่โรงแรม แต่เดี๋ยวดูอีกทีว่าอาจจะกินข้าวเสร็จอาจจะ
ไปไป
นั่งรถเข้าไปถนนคนเดินเองยังไม่ไม่ขับรถเอง
เพราะวันนี้วันศุกร์ด้วยไง
ใช่
ควรรีบไป
แต่หลานเนี่ยอยากไปสองอย่างเล่นน้ำกับเล่นน้ำตก
ก็คือ
มาทางนี้ไม่ต้องทางนู้น
ไปเล่นน้ำ ไม่ลัดลูก ตรงนี้ใกล้กว่า ตรงนั้นต้องไปอ้อม ตรงตรงฟรอนต์
ไม่ตรงนี้ไม่ต้อง
แล้วก็เดินข้ามสะพานไงจำไม่ได้หรอ
แม่เราไม่ได้ออกมา
อย่าเสียงดังนะ นู่นห้องอาม่า เป็นไงมั่ง อันนี้คือ เล่นสระตื้นรอลุงเนาะเพราะเดี๋ยวลุงมาเราจะไปที่ไหนลูก
น้ำตก
ไม่ใช่ทานแม่น้ำตรงนั้นเป็นแม่น้ำปาย เอ้ากวักอืม
ระวังมันลื่นนะ โอ้โห น้ำที่เย็นมาก
ตรงนี้เขาเรียกอะไรแม่น้ำปาย ใช่ไหม
อืมค่อยๆเดินเหยียบให้แบบแม่นก่อนอย่าเดินแบบนี้จริงเหรอ เหยียบให้มันแม่นทีละก้าวแล้วค่อยเดิน ถ้าเดินเลยอ่ะมัน
อืม
เห็นว่ามันเป็นตะไคร่มันลื่น อย่าลื่นไปหัวแตกอะยุ่งเลยกลัว
นี่คือสร้างฝายชะลอน้ำ
สร้างฝายชะลอน้ำ
แล้วนั่นนั่นเดินไปถึงไหนน่ะ
จะได้ จะได้เก็บกับน้ำไว้ตอนที่หน้าแล้ง อย่าไปปาสิ
ไหนอะแซลมอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าทำให้ตัวเนี่ย เดี๋ยวหล่นเราอ่ะ
ไหนป้าแซลมอนอะ
ป้าทำให้
เอาแซลมอนไปอยู่อันนู้นเหรอ
หิวไงหิวไงหิวไง
สั่งแซลมอนมาไม่ใช่เหรอ
อืม
อันเนี้ยไหนแบบอ่ะ อ่ะชิม เดี๋ยวขอแบ่งปลาให้น้องไว้นะ
คนละครึ่ง
อ่ะโอเค
แบ่งกัน
ไม่ไม่ต้องถึงกับคนละครึ่งก็ได้นี่มันมีรอยตัดอยู่เออ
อืม
โอเค
อืมลุง
ชิมก่อนจะบอกให้
ช้อนใหญ่ดีจังวะ
เป็นกองกลาง
แต่ละเจ้า
แล้วไป
ไปไปไปขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
โอ้ไปไหน จะไปไหนเนี่ย นั่งกินลม
คือตอนนี้นะคะ ใกล้นะใกล้จะถึงนี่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 เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในนี้ เขาปิดถนน ปิดหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม โอเค เดี๋ยวเราเดิน ไปละ ลงรถ
อะไร
เอยพี่ครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอตรงนี้เหรอตอนซื้อปลาหมึกบดของโปรดเลยเวลามาถนนคนเดินพวกเนี้ยนะ สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยที่เขาจะขาย ปลาหมึกบด
ชน
เดี๋ยวผมเดินกลับมาจ่ายตังค์
ใช่ ซื้อแค่โอกาส
ขอบคุณครับ
จะดีใจเยอะ
อ่ะ
ลุงระวังรถหลัง
ลุง